สวัสดีครับผม ทำไมซิลต้องขึ้นตอนกูถ่ายคลิปโอ้โห ช่างมันคลิปนี้เกิดมาจากความอยากกินเลยต้องอยากทำซึ่งเมนูเนี้ยเราจะเห็นได้ทั่วไปในร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากไปร้านอาหารญี่ปุ่นเพื่อสั่งแค่เมนูทานเล่นใช่ไหมเวลาเราไปร้านอาหารอะไรแบบนี้เราก็ต้องสั่งเมนูใหญ่ๆหรือเมนูที่เป็นอาหารจานหลักแล้วเราค่อยสั่งไอเมนูนี้และเมนูที่พูดถึงเนี่ยก็คือเห็ดผัดเนยซึ่งเป็นเมนูที่ผมอยากกินมานานมากก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะทำเองได้และวัตถุดิบหรือส่วนผสมมันมีไม่เยอะมันไม่น่าเกินความสามารถของเราใช่ไหมกับอีแค่เห็ดผัดเนยผมว่าผมทำได้ทำเองดีกว่านี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำไมถึงอยากมากินเห็ดผัดเนยหรือมาทำเห็ดผัดเนยกินวันนี้นั้นเดี๋ยวเราจะย้ายเราไปในห้องครัวและทำเห็ดผัดเนยกินกันไปย้าย มุบโอเคครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ครัวแล้วเรียบร้อยเสียงอาจจะก้องๆหน่อยนิดนึงก็ต้องขออภัยในเรื่องนี้ก่อนเมื่อกี้ลองแล้วคือหลังกล้องเนี่ยมันจะมีประตูเขาเรียกว่าอะไรประตูหลังบ้านอ่ะคือลองเปิดแล้วแต่ว่าข้างบ้านนั้นทำการก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้เสียงดังมากแล้วก็ลองแล้วเสียงเข้าไมค์คือแบบชัดเจนมากชัดเจนกว่าเสียงผมอีกปิดแล้วกันแต่เสียงก็ก้องๆนิดนึงก็ยังพอโอเคไม่ได้ก้องอะไรมากแต่อาจจะก้องหน่อยเพราะว่าเราอาจจะก้องเสียงเลยต้องก้อง เหงาอะอาการเป็นงี้แหละครับเดี๋ยวแนะนำวัตถุดิบก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกเรามีเห็ด2ชนิดนะที่เอาเลือกมาจะมีเห็ดเข็มทองกับเห็ดนางรมหลวง2เห็ดนี้ที่เราจะมาใช้ปกติแล้วในร้านอาหารก็จะเป็นเมนูใครเมนูมันเลยเนาะแต่เราเอามา mix กันเลยและอย่างที่2ก็คือกระเทียมและอย่างสุดท้ายเนยจืดนะเพราะว่าในตู้เย็นเรามีเนยจืดค้นแล้วมีแต่เนยจืดก็เลยใช้เนยนี้แล้วกันเขาเรียกว่าเมนูเนี้ยตามใจตู้เย็นตู้เย็นมีอะไรให้ก็ใช้ตามนั้นเดี๋ยวอย่างแรกเลยที่ผมคิดก็น่าจะต้องล้างเห็ดก่อนเพราะเห็ดเราเพิ่งซื้อมาออกตัวแรงๆก่อนเลยว่าไม่เคยทำนะเมนูเนี้ยมันทำยังไงทำไม่เป็นแต่พอมั่วๆได้อย่างน้อยก็ขอให้มันกินได้ก็พอคือเราใช้ตรรกะที่แบบใครๆเขาก็รู้กันว่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะเสียดายของ คือเห็นว่าผมใช้เห็ดเยอะๆขนาดเนี้ยเดี๋ยวตอนเราไปผัดอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะแบบเหลืออันเล็กนิดเดียวอ่ะอันนี้ก็หั่นมั่วๆไปไม่ต้องซีเรียสครับสุดท้ายก็ลงท้องเหมือนกันแต่สำคัญก็คือต้องสะอาดหั่นไปเถอะเอาให้เรากินได้ก็พอเพราะว่าเรากินคนเดียวเราไม่ได้ทำให้ใครกินเพราะว่าไม่รู้ด้วยว่าจะกินได้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วไอเห็ดผัดเนยนี่ต้องใช้เนยหวานหรือเนยเค็มหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะมั่วมั่วหมดทุกอย่างอันนี้หั่นเห็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยในกล้องอาจจะดูว่ามันเยอะซึ่งมันก็เยอะแหละเดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อน เห็ดเขาล้างกันยังไงวะ โอเคครับตอนนี้ก็ล้างเห็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนสักนิดนึงถ้าเอาไปผัดตอนนี้เลยมันจะแบบน้ำมันเยอะไปกลัวว่ามันจะไม่ดูดซึมเนยที่เราจะเอาไปทำในระหว่างที่รอให้เห็ดเราแห้งนะเรามาหั่นกระเทียมรอกันดีกว่า กระเทียมเราจะไม่ได้เอามาซอยแล้วกระเทียมเราน่าจะต้องหั่นเป็นแบบชิ้นๆเป็นแผ่นๆไปเอ้ยแล้วสงสัยเปล่าว่าทำไมวันนี้เรามาแฟชั่นอะไรแบบนี้กางเกงธรรมดาเสื้อข้างบนเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแขนสั้นไปเรียนมาครับเพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาก็หิว หิวก็ต้องมาทำอะไรกินโอ้รู้แล้วว่าทำไมเมนูนี้เขาถึงใช้กระเทียมกันไม่เยอะเพราะเดี๋ยวกระเทียมมันจะไปกลบกลิ่นเนยปะเพราะดูจากสภาพที่ผมหั่นกระเทียมมาทั้งหมดเนี่ยก็เยอะอยู่นะแต่ไม่เป็นไรเรากินคนเดียวเราตามใจที่เราชอบผมว่าไม่พอว่ะผมขอเพิ่มอีกสัก2 เม็ดเขาไม่ได้เรียกเม็ดดิกระเทียมเขาต้องเรียกว่าเป็นอะไรเป็นกีบปะ โอเคครับตอนนี้หั่นกระเทียมเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าไม่เยอะนะเทียบกับปริมาณเห็ดที่เราใช้ไปเมื่อกี้รู้สึกว่าอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำแต่ก็พอละเดี๋ยวกลิ่นกระเทียมมันจะไปกลบกลิ่นเนยหรือกลิ่นเห็ดของเราตอนนี้ก็น่าจะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเรียบร้อยเห็ดล้างแล้วกระเทียมหั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเนยพร้อมทุกอย่างก็น่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวย้ายไปฝั่งนู้นกันเลย เรามาเริ่มการทำเมนูของเรากันเลยดีกว่าใส่น้ำมันไปก่อนอันดับแรก น้ำมันให้ทั่วๆหลังจากใส่น้ำมันแล้วใส่เนยตามไปช้อนขอช้อนสักคันหนึ่ง ผมว่าเนยก้อนเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้ว ตะหลิวตะหลิว โอ้ มันสู้ ตอนนี้คือเนยละลายไปกับน้ำมันแล้วเรียบร้อยหอมเนยแล้วนะเฮ้ยเนยกับน้ำมันเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันหอมขนาดนี้ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปนี้ต้องเบาไฟมากๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้ โอเคกระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วเหลืองไวมากกระเทียมเพราะไฟเราแรงอันนี้เห็ดเราไม่มีน้ำแล้วนะใส่แม่งให้หมดเลย ผมว่าเนยก้อนเดียวไม่เอาไม่พอว่ะขออีกสักก้อนแต่หอมเนยมากเลยอะหลายคนอาจกำลังคิดว่าใส่ตอนนี้มันผิดหรือเปล่าไม่รู้ครับบอกก่อนเลยว่าไม่รู้จริงๆต่อไปต้องใส่อะไรต่อซอสหอยปะใส่ซอสหอยไปสัก1ช้อนโต๊ะพอไม่ได้อยากกินเห็ดผัดหอยอยากกินเห็ดผัดเนยช้อนโต๊ะเดียวพออ่ะแถมอีกสักครึ่งช้อนเป็นช้อนโต๊ะครึ่ง ผมขอแอบใส่เกลือนิดนึงผมไม่รู้นะว่ามันต้องใส่เปล่าแต่ผมขอแอบใส่นิดนึง นิดจริงๆ โอ้โหกระเด็น ขอใส่พริกไทยด้วย ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆเพราะว่าเห็ดมันใหญ่มากเดี๋ยวเอาให้ดูเห็ดที่เราหั่นไปเมื่อกี้มันไม่เล็กลงเลยอะหรือผมทำผิดวะน้ำในกระทะนี่มันคือมันเยอะมากอะดูสิไม่เห็นปะวะคือน้ำในกระทะตอนเนี้ยมันเยอะผิดตาผมอะจะรอดไหมเนี่ยกูหรือเราต้องรอสักพักหนึ่งให้มันคลุกด้วยตัวของมันเองไปก่อนเดี๋ยวยืนรอมันสักพักหนึ่งแล้วกัน โอเคครับหลังจากที่ทิ้งมันไว้สักพักสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไหม้เดี๋ยวให้ดูว่าชิ้นไหนไหม้มันไหม้แล้วแต่ว่ามันถือว่าไม่ได้ไหม้มากแบบนี้เขาเรียกว่ากำลังอร่อยคือผมชอบกินอะไรแบบนี้นะถือว่ามาดีแล้ว ตอนนี้กลิ่นเริ่มเป็นเห็ดผัดเนยจริงๆแล้วไอตอนแรกที่ผมใส่ไปรู้สึกทุกอย่างมันยังไม่ใช่เห็ดผัดเนยแต่ตอนนี้เริ่มใกล้คำว่าเห็ดผัดเนยแล้ว เพราะตอนนี้น้ำที่ล้นเมื่อกี้หายไปหมดแล้วแปลว่าตอนนี้เห็ดเราดูดซับไอเนยกับน้ำมันไปหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ผมว่ามันน่าจะได้ที่แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจัดใส่จานแล้วเดี๋ยวเราเอาไปชิมกันในห้องเหมือนเดิมไป มาครับแล้วเรามาชิมกันภาพมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะที่คิดไว้น่าจะเป็นเพราะไอเห็ดเข็มเนี่ยแหละเพราะปกติแล้วมันจะต้องหั่นครึ่งนึงอีกทีนึงแต่ว่าผมไม่ได้หั่นครึ่งไงผมเอาเป็นแบบยาวๆไปเลยภาพมันเลยอาจดูแปลกๆตานิดนึงกับชามที่เป็นถ้วยอย่างนี้ปกติเขาไม่ได้ใส่ถ้วยแบบนี้ไงมันเลยดูแบบน้อยๆเละๆยังไงไม่รู้ชิมเลยดีกว่า เฮ้ยเหมือนที่ร้านเลยอะเหมือนที่ร้านแบบร้านอาหารเป๊ะหรือจริงๆแล้วอาจจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำกูเข้าข้างตัวกูเองเปล่าวะเฮ้ยแต่มันอร่อยจริงอะ เฮ้ยเห็นนี่โอเคเลยอะส่วนตัวผมเป็นคนชอบกินอันนี้มากกว่าเข็มทองอะเห็นความน้ำตาลไหม้ๆตรงนี้มันไหมอันนี้แหละผมว่าอร่อยสุดในจาน โอ้โห กระเทียมโอ้โหกระเทียมนี่สุดยอดเลยไปกินร้านอาหารไม่ได้กระเทียมแบบนี้เนี่ยฟินมากหลังจากที่ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว ฟินจริง งั้นก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับบ๊ายบายขอตัวไปกินก่อนละ เอ้า อร่อย